เพจดังอาเซียนตะลึง เด็กไทย อายุ 13 ปีสูง 180 เซนติเมตร ได้เล่นวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก วันที่ 13 มกราคม 67 เพจวอลเลย์บอลเวียดนามรายงานข่าวยกย่องน้องออมออม จามิกรแคนแก้ววัย 13 ปีของสโมสรวอลเลย์บอลนครนนท์หลังได้ลงเล่นนัดแรกศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2023-24 เกมที่แพ้นครราชสีมา 0-3 เซต ใจความสำคัญระบุว่า จามิกรเกิดปี 2010 แต่มีความสูง 180 เซนติเมตร ถือเป็นไข่มุกอันสดใสของวอลเลย์บอลไทย แม้ว่าจะแพ้นครราชสีมา แต่ทำได้ 3 คะแนนถือเป็นโมเมนต์สำคัญที่น่าจดจำ สำหรับจามิกรแคนแก้ว ถูกสโมสรวอลเลย์บอล นครนนท์เสริมทัพลุยเลข 2 เล่นตำแหน่งหัวเสา จบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านเหล่าอินแปลง อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นม.1 โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ผลงานล่าสุดคว้าแชมป์อะคาเดมี่ลีก 2023 ขอบคุณที่มาจากไทยรัฐค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ